นอนกรุงเทพนะครับกราบคารวะรับใช้กับทุกท่านและก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนจิรศาสตร์ด้วยนะครับสำหรับนางเอกเนตาสลีน้องปอยลูกท่าเรือ กราบคารวะรับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ณทุ่งท้องนา ป่า เขา ยังมี แม่สาวแก้มใส ห่างจากเมืองกรุงแสนไกล บ้านอยู่ที่ไทย ริมทุ่ง ถึงแม้จะจน ก็ใจ จริง ไม่หลง ในสิ่ง ชักจูง ชีวิตของฉันราตรีสิ้นพ่อและก็ขาดแม่ทุกวันนี้เนี่ยนะอยู่เพียงตัวลำพังอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเล็กหลังนี้ แต่แม่เชื่อหรือเปล่าจ๊ะ
เอาหนูรับรางวัลด้านนี้ก่อน
ขอลาสักครู่นะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลด้านข้างเวทีนะครับที่ มอบให้กับนางเอกน้องปอยของเรานะครับ
ขอบคุณนะคะ
นางเอกหลานสาวของแม่ครูดวงแก้วนะครับซึ่ง
ขอบคุณมามีด้วยนะคะ
เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนจิตรศาสตร์เช่นเดียวกันครับพี่น้อง
มีพี่ชายข้างบ้านเนี่ยนะ ชอบมาหาราตรีอยู่เรื่อยเลย แล้วมาก็ไม่มาธรรมดาชอบมาพูดจาลุ่มล่ามแล้วก็ ทำตัวไม่ดีใส่อันตรายมาก
พบกับคุณอรชรร้อยชุดกับพี่น้องนี่
กลัวว่าจะทำไม่ดีไม่ร้ายน่ากลัวจริงๆเลยเนี่ย
ขอเวลาแป๊บหนึ่งสงบสติสงบอารมณ์ เฮ้ย
มาได้ทุกวี่ทุกวันและอยู่คนเดียวกลัวกลัวกลัวอันตรายเยอะอ้าว
ลาตี
นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรไม่ใช่พระ
อด
ลาตีเจ้าเอ๋ย
พี่ทัศน์ พี่มาที่นี่ได้ยังไงอีกแล้วฮะ
เรียกอะให้เกียรติด้วยชื่อเล่นชื่อทัศน์ชื่อจริงเต็มเต็มทัศดาว เป็นเสือผู้หญิง
พี่มาอีกแล้วนี่พี่มีอะไรกับราตรีเหรอจ๊ะฮะ
ลาตีพี่มาทุกวี่ทุกวันแบบเนี้ยลาตียังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าพี่ทัศน์คนเนี้ยต้องการอะไร
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ
ก็คือพี่ต้องการอยากจะได้ลาตีมาเป็นเมียพี่ไงวะ
ร้องไห้ทำไม
ใครอะ ใครร้องไว้
เมื่อกี้นี่ใครกรี๊ดแม่ได้ยินหรือเปล่าคะเมื่อกี้นี่ใครกรี๊ด อย่าทำแบบนี้กับฉันนะ
แม่สาวหุ่นเซ็กเด็กซิง
ว้าว
ถ้าสอดซิงซิง พี่สน
โคตรจะแมนเลย
สวยสุดแซ่ ในตาสน รู้ไหมพี่สนใจสาว
ช่วยด้วย
ถ้าได้สูสีแล้วพี่จะใส่
ตายแล้ว
โดยไม่ ต้องใช้ เสียงสาว ยอมมาเป็นเมียพี่ซะเลยดีอย่า อย่า ยอมซะ อย่าให้พี่ออกกำลังมากไปกว่านี้
เอาเฮ้
ไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้หรอกอย่าวิ่งไกลนักนะเดี๋ยววูบ
เอาแล้วครับ เอา เฮ้
เออเพื่อน
เสียงร้องของราตรีขอความช่วยเหลือ
เลิกกินเหล้าเมายาแล้ว เข้าไปในเมืองสมัครเป็นทหารกัน
พี่ซะ
เฮ้ย เสียงผู้หญิง
เอา เฮ้
ครับ ขอบคุณครับน้ำน้ำ
มาแล้วครับ เฮ้ย
อย่าเป็นเมียพี่สัตว์อย่า
โอ้โห
โอ๊ะ
มึงเหรอฮะ ฮะ ปล่อยมันปล่อยมัน
ไล่ปั๊มเขามาทำไม
เฮ้ย
ไล่ปั๊ม
ไล่ป้าเขาเหรอฮะ
โอ้ย
มานี่
เก่ง
มึง
จังโอ้ยเก่งกันเหลือเกินลุงกระทืบกระเทย สุภาพบุรุษกันเนาะ
มึงเป็นกระเทยไม่จริงมึงไล่ป้าผม
เออยังไงอะก็เห็นอยู่ว่าไล่ปั้มก็มา
เมื่อรู้
โกหก
ก็ถอยไป
พูดอะไร พูดอะไรมึงไล่ป้ามาทำไม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เมื่อรู้ว่าเราปั้มเข้ามา ก็ถอยไปสิ
ยังยังมึงยังยังไงฮะมึงไม่คิดไม่จำเหรอฮะมึงไล่ปั๊มเขามาเนี่ยแล้วมึงเป็นกระเทยมึงจริงมึงไปจริงหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยเพื่อนมานี่ดิ ทำไมพลุรอบนี้ไม่มีไฟเลยวะ
ไม่ต้องไปสนใจใคร
เดี๋ยวเฮ้ยมึงจะตีมึงเกรงใจด้วย
ทำไม
กูศิษย์เก่าโรงเรียนจิรศาสตร์นะเว้ย
โอ้
กูเรียนอยู่นี่นะเว้ย
กูว่า มึงบอกศิษย์เก่าใช่ไหมกูว่าหน้ามึงแก่กว่าผออีก โกหกกูมึง
มึง
เอาไม่ใช่เสียงพุกเหรอ เสียงมันตีหัวโจรเหรอ
มึงใช่ไหม ที่เป็นคนปล่อยโดรนเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
รู้ได้ไงอ่ะ
อีกตัวนึงมึงยังไม่ได้ปล่อยเลยเนี่ย
เฮ้ย
หายจมูกมัน
เอาละ
เฮ้ย เรื่องของผัวเมียเขานายไม่เกี่ยวถอยไป
เอ้า
เอ้า
เขาเป็นผัวเมียกันเหรอโอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษ
ขอโทษครับคุณ
ทะเลาะกันนิดหน่อย
เป็นผัวเมียเขาเหรอ
ทะเลาะกันนิดหน่อย
ไม่จริงนะจ๊ะไม่ใช่ผัวเมียพอดีว่าพี่คนนี้เขาจะแย่งกระโปรงฉันไปใส่จ้ะ
อ้าว
กูถึงว่าแม่งโจรอะไรใส่ตุ้มหูสีชมพูด้วย
ลืม เฮ้ย ถอยทางไปดีกว่าถ้าไม่อยากตาย
เราไม่ถอย
จะถอยหรือไม่ถอย
เราไม่ถอย
เราไม่ถอย
ถ้าไม่ถอยกูถอย
อ้าว
ไปมึง
ไปไหน
โอ้ย
ยอมง่ายจังล่ะ
มึงตั้งสามคนกูคนเดียวกูสู้มึงไหวไหมล่ะ ใครก็ได้ตัวต่อตัวกับกูมึงเอาป่ะ
ก็เอา
เดี๋ยวดิ
เอาป่ะเอากับกูป่ะ
เอาอะไร
ต่อยกันไง
อ๋อเดี๋ยวกูส่งเพื่อนกูไปจัดการมึง
ใคร
มึงไปเป็นตัวตัวมัน
โอ้ยรูปร่างเนี้ยหน้าคุกวงในเว้ย
อาวุธไม่ต้องมือเปล่า
กูต่อให้มึงสามหมัดเลยก็ได้มา
เยี่ยม อ้าวได้เหรอ
จมูกมันมันไม่ได้กำหมัด
เฮ้ย มึงเจอท่านี้กูไปนะ
ท่าไหน
มึงตายแน่
ท่าไหนมึง
มึงจะร้องทุรนทุราย
ท่าไหนของแก
กวางน้อยเล็มหญ้า
เอาแล้วครับโอ้ ฝ่ายแดงฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงต่อยซ้ายน้ำเงินต่อยขวาฝ่ายแดงต่อยซ้ายน้ำเงินต่อยขวาน้ำเงินศอกขวาน้ำเงินศอกซ้ายคู่วงในตีเข่าตี
แดงไม่ยอมแดงตีเข่า
ตีน้ำเงินตีเข่าก็มาดิ
แดงตีเข่า แดงศอกหนุมานถวายแหวน
น้ำเงินก็มาดิครับ
ฤาษีหมดยา
มาดิน้ำเงินแล้ว
โอ้โหแดงหลบใหญ่เลยน็อกไปแล้วน็อก
น้ำเงินก็วงในคุกคุกต่อยคุกวงใน
แดงไม่ยอม
ไม่ยอมกูว่าไม่ยอมมันจะคุกวงใน
แดงกอดคอ
น้ำเงิน
ตีเข่า
น้ำเงินโยกหลบน้ำเงินโยกหลบ
โอ้ ย
แดง
กูหยุดแล้ว มึงพากันเลยนักหนา
โอ้โห ยังไม่ทันต่อยเลยเลือดกำดาวไหลเลย
กับดาวที่นี่สีใสๆเว้ย
พี่ไม่สบายไหมเนี่ย
นี่น้องสาว
เฮ้ย
อย่าคิดเป็นผู้ชายเลยเชื่อเราเหอะ ตูดนายบิดตลอดเลยอะ
เขารู้ได้ไงน้องว่าเราเป็นกระเทยอ่ะ
โหตุ้มหูสีชมพูขนาดนี้ เขาให้เป็นโจรเสือกหยิบตุ้มหูสีชมพูมาใส่
ลืมถอดเว้ย งานเช้าเป็นผู้หญิง
กลางคืนหัวค่ำเป็นผู้ชาย
เออขอโทษนะครับพี่
อะไรคะ
คือ
กลางวันเป็นผู้หญิงใช่ไหม
กลางกลางวันเป็นผู้หญิง
กลางคืนเป็นมนุษย์หมาป่า
วิแปลงร่างได้
เขาไม่ใช่แบร์ฮู
อะไร